สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของลาวสามัคคีนะคะกับลาวเฉพาะกิจเนาะ ประจำวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคม หกห้า เนาะ คำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ สำหรับลาวสามัคคีตัวเด่นก็คือ ห้า กับ แปด สอง กับ หนึ่ง เนาะ แปดศูนย์ แปดหนึ่ง แปดสอง แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด อันนี้มีเบิ้ลนะคะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้า แปดหนึ่งห้า ห้าแปดสอง หกแปดสอง หนึ่งห้าสาม แปดหนึ่งหก เนาะ จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดสองสองแปด แปดห้าห้าแปด ห้าหนึ่งหนึ่งห้า สองหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ต่อไปเราเฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ หก กับ เก้า แปด กับ หนึ่ง หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกสี่ หกแปด หกเก้า เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสาม เก้าห้า เก้าหก เก้าเจ็ด เก้าแปด นะ หนึ่งเก้าเจ็ด หนึ่งเก้าสาม แปดหกเก้า หก หกแปดศูนย์ สามเก้าหนึ่ง จับคู่ก็แปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดหกหกแปด แปดเก้าเก้าแปด หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง นะ เมื่อคืนรู้สึกว่าเรา วี ไอ พี มาแจกทั้งลาวสามัคคีลาวเฉพาะกิจเลยนะ จับคู่ซื้อด้วยกันเด้อนี่ อย่าลืมมาลงไปซื้อลาวพัฒนาด้วยเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้นะคะ ก็ขอให้โชคดีทุกแนวทางเลยเด้อ วันนี้มันมีห้าแนวทางจับสี่ตัวกับสี่ตัวมาตั้ง อันไหนเหมือนกันก็จดต่างกันก็เพิ่มเข้าไปแล้วก็ซื้อเนาะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ